กเรียนเก่งๆนะจ๊ะ เป็นที่รักของพ่อแม่นะจ๊ะ
อ้าวแกะค่ะที่รัก จริงลูกสาวฉัน
อะไรอ่ะ
ว้าวห้ามโยนด้วยนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะเอาพ่อช่วยหน่อยค่ะ
เฮ้ย
โอ
ว้าว
้
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้โหนี่ชา
ทางนี้แกะตรงนี้
มีลูกอมด้วย
อันนี้ปัดตรงนี้ดิปัดตรงนี้ปัดตรงนี้
อืม มีอีกนะ
เอ
อื
ว้า
อ
มช็อกโกแลต
วชอบ ชอบลูกอม
อื
อาทิรักแกะนี้ก่อน
ม
ลืออม
แกะแกะเนี่ยแกะในนี้เลย
อ่าฟันผุงานนี้แหละดูแล้วอ่ะ
แกะเลยแกะ <laughs>
โอ้โห อุ้ย
อุ้ย
นี่ไง เอาไว้แต่งห้อง
นี่คืออะไร เฮ้ยแต่
สวยมากเลยอ่ะ
ไปแต่งที่นอนนิชาไงน่ารักอุ้ยน่ารัก
อืม อุ้ยอุ้ยดูนี่ดูนี่เออเฮ้
เอ้ยน้องน้อย
ย
ว้า
ว้า
วน่ารักอ่ะ
ว ชอบไหมคะ
นิชากินไอติม
ชอบ เอาไว้แปะห้องนอนกันเนาะ
โอเคไหมว้าวนี่นี่
อื มนี่ไง
ว้าว
อืม
นี่ไง
เอาไว้แปะห้องนอน
อุ้ยตัวเล็ก น่ารักจังเลยค่ะ
อุ้ยน่ารักน่ารัก อันนี้ดูนี้สิ อันนี้อะไร
อ่ะดูต่อไปค่ะต่อไปค่ะ
อันนี้อะไรดูสิ โอ้โห
ว้าว
อามีกับนิชา
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ป้าตาช่วยมือแกะหน่อยค่ะปลาแกะแล้วฟันแกะ
ปากเลยเหรอลูก
ฟันฟันบินหมดค่ะลูก เอาวันนี้ค่ะลงมาทำไมค่ะ เอาพ่อช่วยหน่อยจ้า
แกะได้ค่ะ
ตอนนั้นก็จะ ตื่นเต้นตื่นเต้น อะไรนะขนาดนั้น ไหนโชว์หน่อยค่ะโอ้ยน่ารัก
โอ้โหหกอุ้ย
มีกิ้งกิ้งด้วยอ่ะ
ว้าว
วิชาหกขวบค่ะ
นี่ ว้าย
มีไฟกระพริบด้วย
สุดยอดเลยอ่ะ
ไหนไฟกระพริบอ่ะ ไหนหันหน้ามาดูดิ
จริงแน่เลยมีไฟกระพริบได้ด้วยจริงด้วยลองกดสิ
ใช่เหรออุ้ยจริงๆด้วย ไหนอ่ะอ่ะทำไง
เฮ้ย
ว้าว
โอ้โห
ไหนหันหน้าให้แม่ดูดิ
ชอบไหมถ่ายรูปถ่ายรูปอวดดิถ่ายรูปอวดดิ อื
โอ้โห
มชอบไหมคะ
ข้างหลังของขวัญ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อื
กดไหนโชว์แม่หน่อยโชว์แม่หน่อยโชว์หน่อยโชว์รูปหน่อยจ้ะ
ม ชอบรูปหน่อย ขอบคุณค่าพี่เค้กพี่ครีมก่อน
นี่
ค่ะคุ้มค่ะ
พี่เค้กพี่ครีม
นาทิพย์นาเอ
พี่เค ปีคิม
นาทิพย์นาเอด้วยค่ะ อ่าชอบชอบชอบ
เออ
ไปเล่นของเล่นกัน